มาซอยกูแม่ปานว่าท่าน
อ่า
ผู้ตายน่ะชื่อปาน
ครับ
พอเอ่ยชื่อไอ้นั่น ซุ่มนี่ญาติเว้ย
โอ้
ต่อไปเป็นล็อกเงินล้านครับพี่ครับผมล็อกข้ามเสียนผ่านไป
เป็นล็อกเงินล้าน งวดที่ลงให้6คู่กับเลขวิ่ง
ครับผม
แค่นั้น
ติดตามล็อกเงินล้าน
ล็อกเงินล้านนี่ก็บ่พลาดคือกันนี่วิ่งก็เด้
ครับ
แม่นคือกันมันบ่ปู
แม่นคือกัน
โอ้
บ่หันก็มาอยู่อัน
อ่า
ศูนย์
อ่า
มันครับ
เข้าไปที่ศูนย์
เขา เพราะว่าวิ่ง 9กับ0เนาะว่าหันก็เข้าศูนย์ ได้สองเด้งบ่ได้ศูนย์นั่น
อืม
เนาะ ผู้ใดวิ่งได้สองเด้งเลย
ครับผม ได้สองเด้งเลยบ่ปูงวดที่แล้ว
แม่น ได้ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ไผวิ่งล็อกเงินล้านนะ
ศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับ
บัดนี้ก็เอาไปวิ่งคือกันไปวิ่งมี
วิ่ง
0กับ1
0กับ1ครับพี่ครับผม
0 กับ1จับคู่ให้
ครับ
จับคู่
0 6 0 7
06 07
0 5
05
แล้วก็16 17แล้วก็ 15 15มันสิมาอีกอยู่บ่เหรอ
16 17 15
มี6คู่
ครับ อันนี้เป็นบทล่างของพวก
บนล่างบนล่างบนล่างแต่ส่วนมากมันก็ออกตารางหั่นล่ะ
ก็ล็อกตัวนี้ที่ปู
ในล็อกตัวนี้เฮาก็วงกลม
เน้นล่างเน้นล่างเนาะกันบน
วงกลมไป3คู่หลักศูนย์
เน้นล่าง
อืม
วงกลมไป3คู่และหลักศูนย์
ครับ
0 0 5 0 6 0 7เน้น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 
โอ้05 06 07
แน่น
โอ้เห็นว่า
ถ้าอยู่บ่ฮอด09พุ่นน่ะ
มันน่าสิมีได้ละปู06 09ไหม
มันน่าสิมีเนาะ
บอกกันไว้บ่ปู09
นี่ละให้เขาเจ้ากันเอาเอง
โอ้มันหลายที่ปู
มันหลาย มันหลายมันหลายมันหลาย
มันส่งที่หลายแล้วที่ เอาอันนี้คือล็อกเงินล้าน นะครับ นี่ครับผม กลับหัวด้วยครับเด้อมี 06มี07
จั บหัวออกกลับหัวออก
มี1 16กับมี17ด้วยครับโอน16กับ19เด้
16 16กับ19นำ
ครับผม
06กับ09นำ กลับเอา
เอา กลับไปให้รถละ
มีจกมีซ้ำนี่ล่ะมีหกคู่
โอ้ครับผม
กันที่จับสามตัวให้มันก็ถือสองตัวคือเก่า
โอ้โห นับพูด โอ้ยเว้ยปู
ลอยเห็นอีกแล้วบาดนี้บาดนี้ล่ะ <laughs>
เอาปล่อยหกคูก่อนนะปู
เออ
เนาะ โอ้เอา พี่น้อง
ครับ
ล็อกเงินล้านครับ
เราเงินล้านบ่หลายคูครับพี่ที่ครับผม
บ่หลายคู่มีหกคู่
เงินล้านครับผมเนาะ
คูแต่ว่าเน้นๆให้คือ05 06 07
05 06เน้นๆไว้แต่
ตามนี้เลย
อืม
ก่อนเพราะว่า มันสิเข้ากับความฝันอยู่
โอ้ ฝันนำบ่ปู
ฝันว่า ฝันอีกอยู่เด้อนั่นน่ะ
เอ้อ
ฮะ ฝันบ่
แต่บ่ทันได้อันตีออกอยู่บ่ทันตี
ฝันจังไดเล่าให้ฟังก่อนปู
ฝันจังได
ว่าฝันว่าได้ไปเขามาไล่ตีไหม
โอ้ย
โอ้
เขามาไล่กะ
พระโยมปูมาไล่ขานี่
แต่ว่า โยม
ติ
ตั้งแต่เป็นโยมคือกันนั่นล่ะ
โอ้
ในฝันเจ้าของเป็นโยมคือกัน
อืม
ตีกันเจ้าของมีผู้เดียว
อืม
เขามีห้าหกคนพุ่นน่ะ
เอ้าคือกันแท้ละปู
<laughs> เขามีห้าหกคนพุ่นเด้
เออ
โอ้เฮ็ดจั่งใดสิสู้เขาไหวเนาะว่าซั่น
แล่นหนีบ่ปู
เทิงถอยเทิงสู้แหล้ว
โอ
สู้ถอยมันเถาไป
้ เออเออ
เว้าง่ายๆสู้ถอย
เออถอยตั้งหลักสู่ เออสู้ได้
<laughs> สู้แบบใดเนาะสู้ถอยเนี่ยเทิงสู้เทิงถอยมันเถาะ
เออ เออ เออ
แต่ว่ากำลังบ่สู้เขาเนาะ ก็ได้เอิ้น หมู่ที่ตายไปแล้วน่ะมาซอย
ครับ โอ
โอ้้
มาซอยกูแม่ปานว่าซั่น
อ่ะ
ผู้ตายน่ะชื่อปาน
เออ
ครับ
พอเอ่ยชื่อไอ้นั่น ซุมนี่ย้านเว้ย
โอ
โอ้
้
ซุมนี่ย้าน
อืม
พอเอ่ยชื่อไอ้ตายน่ะ
อืม
ไอ้หมู่เดียวกันนี่ละ
โอ้ ตายไปแล้ว
ตายไปแล้วก็เท่านั้นล่ะฝันเท่านั้นบ่ยาว
อืม
อ้าว
อืม
ฝันว่ารู้จักว่าแต่ตีกันเท่านั้น
เฮ้ย ผู้ชายก็หาคน ตีกันก็ซ้ำ
ห้าคน ห้าคนกับข่อยผู้เดียวเว้ย
เออ บ่หนึ่งหากับศูนย์หาแล้วว่าติปู
อันนั้น บ่15กับ05นี่แหละนี่ละ
โอ้อืมเขา
บ่ 5กับ6นี่ล่ะ
อืม
ก็ที่เอาใส่หลักศูนย์เนาะ
โอ้ครับผม
ถือมันสิมาอีกหลักหนึ่งก็บ่รู้จักละ
อืม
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 ในความฝันนี่เนาะ ฝันนี่บ่เป็นตาน่าเชื่อปานใดเด้
เออโอ้บ่เสื่องได้ปูงวดที่แล้วมันยังได้อยู่หั่นเด้
เอางวดที่แล้วมันยังบ่ออกเว้ย11แหม
เออมันบัดออกหาหนึ่งนี่แหล้ว
มันออก51มันยังข้ามตัวหนึ่งอยู่นี่
เออขามตัวหนึงดิ
<laughs>
อืม
เอา
อืม
ฝันก็มีซ้ำนี่ล่ะจักสิ
ครับ
ครับผม
ตีว่าจังใด แต่ว่าก็
เอา
ศูนย์ให้กันแล้วมันก็สิศูนย์อยู่บ่ล่ะ
อืมจังหวะ
ก็ประมาณนี้ล่ะ
บ่ศูนย์ยังอยู่บ่ว่าติ
ศูนย์ศูนย์สิบ่ยั่งอยู่บ่อันน่ะ
ครับผม
ก็มีวิ่งแล้วก็คือศูนย์
อืม
ศูนย์หนึ่งนั่นล่ะศูนย์กับหนึ่ง
อืม
ผู้ใดเอาไปวิ่งก็
ครับผม
เน้นเน้นศูนย์นั่นล่ะ
อืม
อืม
ตัวเน้นๆนี่คือศูนย์
เน้นเน้น เน้นคือศูนย์
เอา FC ครับผมวงกลมให้ตัวเน้นเลขศูนย์
ศูนย์ศูนย์มันสิมาลางบ่จักงวดนี้เนาะ
อ่า ตัวเน้นๆคือศูนย์
งวดก่อนก็เน้นเน้นเน้นศูนย์คือกันเด้เนาะ
อืม อ่าครับ
เก้าบ่ใครเน้นปานใดว่ามันออกแล้ว
อืม บ่มาอีหลีอ่ะ
บ่มาอีหลี
โอ้
มันก็แน่นอนอยู่เด้ล่ะ
ครับ
<laughs> โอ้มันธรรมดาปานใดเด้มันก็แน่นอนอยู่คือกันมัน
เออ
มันอยู่ในป่าก็ได้
บอกแล้ว
ตัวเน้นๆคือศูนย์ครับ FC ครับผม
นี่ล่ะตัวเน้นๆคือศูนย์
ล็อกเงินล้านนะครับเด้อ
ล็อกเงินล้าน
ครับผม
กับฝันเกี่ยวกัน
เอา อยู่นำกันกับเลขฝัน
เงิน จำฝันแต่ว่าเลขน้ำมนต์ก็คือบ่ทันได้ดอก
ครับอืม
มันสิเป็นขาวดำก็สิแม่น
อืมอืมครับผม
งานขาวดำ
เอา
เลขน้ำมนต์ก็ ร้อยบ่หันก็เลข
ก่อนที่
ฝันก็เข้า
ครับ
เลขเขาเจ้าบวงสรวง ก็เข้าตัว
อืมครับผมอันนี้ล็อกเงินล้านนะครับด้วย FC ครับ
นี่เขาเจ้าบวงสรวง
ช่วงใจละปู
บวงสรวง
บวงสรวงอยู่นี่ล่ะ
เอ้าเขาบวงสรวงตอนไหนปู่
โอ้ยเขาเจ้าย้านคนเห็นมาเห็นเขามาลอยเอาดึกๆ
โอ
เอา
้
คือว่าจังซั่น
ค่ำๆมืดๆแหม
อืม
ย้านคนหลายคือกัน
เอา
ซุมนี้บ่มักคนหลายเด้อซุมนี้
อืม
โอ้ตายว่ะ
อืม
แทนที่สิคนหลายมันสิได้เงินหลายว่ะ
อืมครับผม
โอ้เขาจะมาเอาเฉพาะทีมงานเพิ่น
ทีมงานเขาเจ้า
โอ
อืม้
มาเปิดดวง
อืม
อืม
เปิดดวงภูมิให้
ครับ
อ่ะ
ภูมิมันอยาก เงินมันอืด
โอ้
ก็อยากได้เงินคล่องๆแคล่วๆแหน่จักหน่อย
ครับ
ครับ
คือจั่ง
อืม
จกซื้อสลากกินแบ่งนั่นน่ะมันจก
ครับ
คล่องแคล่วเด้บ่ติดหนี้จักเที่ยเด้นั่นน่ะ
โอ้ครับผม
เขาเจ้าจ่ายเงินสดเป๊ะๆเป๊ะๆโลดเด้
เอ
อืม
เนาะ
อ
อันนี้ล็อกเงินล้านนะครับเด้อ
อันนี้ เรา
FC ครับผม
ก็ อยากได้ เงินมามุงหลังคานี่ล่ะแต่ว่ามุงหลังคาบ่ทันแล้วอยู่นี่
โชคมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
อืมอืม
นี่ล่ะ